นมหัวหอมมะเขือยาวขนาดย่อมน้ำพริกเผา ซอสมะเขือเทศเครื่องแกงตาลุงเบนไส้อั่วสวีเดน หั่นหัวหอมให้เละเป็นขี้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่มันดูดีเกินไปต้องนี่เลย ไส้อั่วสวีเดน บรรจงหั่นให้ได้รูปที่สุดบางที่สุดและช้าที่สุดใจเย็นที่สุด แดกเข้าไปก็ต้องขี้ออกอยู่ดีแล้วนะ มันต้องสอกเลย เปิดไฟให้ได้ความร้อนที่ 1,000 องศาใส่เนยลงไปในกระทะจากนั้นใส่ไส้อั่วที่หั่นมาอย่างดีคลุกเคล้าให้เข้ากันที่สุดแล้วตามด้วยนี่เลยหัวหอม เจอกันแน่เชฟหมี เอาละไม่ต้องให้สุกมากของมันสุกอยู่แล้วเปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อซะ มันก็ตั้งเตาเหมือนเดิมใส่นมสดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันให้มันเละเป็นขี้ที่สุดเมนูของผมเนี่ย มันไม่กาก แซ่บอีหลี ผมจะทำอะไรบางอย่างกับหม้อนี่ รอแป๊บเดียว เดี๋ยวน้ำมาหุงข้าว หุงสองหม้อเลยวันนี้มีเพื่อนมาเยอะ แดกกันให้เต็มที่เลย กล่องละ10 บาท น้ำพริกเผา จกใส่อย่างนี้ละเพิ่งไปเยี่ยวมาเมื่อกี้เปื้อนมือกูหมดเลย อ้าวสุกพอ มองหน้าทำหอกอะไรล่ะ อ้าวข้าวสุกพอดีพร้อมเสิร์ฟมาเอาไปเลยเละเหมือนขี้เลยแดกเข้าไปแล้วก็ต้องขี้ออกมาเหมือนเดิมแหละทำให้มันเหมือนขี้ที่สุดนี่แหละกินง่ายดี อาหารหมาบ้านกูก็หน้าตาอย่างนี้แหละอ่ะแดกได้อร่อยเหมือนกัน ขี้ไม่แสบดากเอาไป นี่จานสุดท้ายของกู ทำจนเสร็จกูลืมใส่มะเขือยาวปะโท อร่อยจริงๆเลย โอ้แซ่บครับ แดกเข้าไปอย่าหยุด
ถ้าจะให้วิจารณ์ตรงๆเนี่ยผมว่าเหมือนแดกขี้เลยอะ
กูเสียเวลาทั้งวันเพื่อทำอาหารสุดยอดเพื่อให้มึงแดกนี่แน่มาพูดอย่างนี้ได้ไงไหนพูดมาสิอร่อยไหม
โอ้ มันเป็นซุปไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในโลกเลย
งั้นเหรออันนี้เลยไอ้ตอแหล